อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายที่ครูจะเฉลยให้แล้วนะคะ ตัวเฉลยจะมีให้อยู่แล้วในไฟล์เอกสารนะ แต่ว่าอันนี้เหมือนมาฟังครูอธิบายให้ฟังนะคะ จะได้รู้ว่าไอ้ที่เขียนไปอ่ะมันหมายถึงอะไรนะคะ หรือว่ามันคิดยังไงเนาะสำหรับในข้อแรกนะคะ ในข้อสอบก็จะคล้ายๆแบบนี้เลย จะมีการกำหนดนะคะ เขาเรียกว่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานครึ่งเซลล์มาให้ ก็จะมีข้อมูลกำหนดให้ มีทั้งตัวเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอะไรก็แล้วแต่นึกออกเนาะ ทีนี้ค่ะเราลองมาดูเนาะเขาบอกว่าการกระทำในข้อใดไม่ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ เพราะนั้นสิ่งที่เด็กต้องทราบนะคะก็คือในการที่เด็กๆเนี่ย เอาโลหะจุ่มลงไปในสารละลายนะคะ ถ้ามันจะเกิดปฏิกิริยาได้ ถ้ามันจะเกิดปฏิกิริยาได้ มันมีเงื่อนไขในการดูก็คือ โลหะที่จุ่ม จะต้องมีค่า อี ศูนย์ เป็นไงคะ น้อยกว่า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือสารละลายจะต้องมีค่า อี ศูนย์ ทำไมคะ มากกว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันถึงจะสอดคล้องว่าตัวนี้คือตัว reduce และตัวนี้คือตัวอะไรคะ oxidize นะคะ ถ้าโจทย์บอกว่าเกิดปฏิกิริยาได้เหมือนที่เมื่อเช้าครูปาได้สอนไป ตัวที่เห็นก็คือตัวที่เก่ง หมายความว่าตัว reduce A ก็จะเก่งกว่าใครคะ B ส่วนตัวนี้ B สองบวกเป็นตัว oxidize ที่เก่งกว่า A กี่บวกลูกสองบวก จากหลักการตรงนี้นะคะ เราจะใช้ในการพิจารณา ข้อที่หนึ่งว่าคำตอบที่ถูกควรจะเป็นข้อใดนะคะ โดยที่เรามาดูนะลูก เขาบอกว่าจุ่ม เอฟ อี ทีเนี้ยประเด็นของของข้อสอบเนี้ยความยากมันอยู่ที่ว่า เอฟ อี ก็มีสองสมการเห็นไหมคะ เอส เอ็น จะมีอยู่หนึ่งสมการ เอส เอ็น สองบวกจะมีอยู่สองสมการ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านต้องทำความเข้าใจดีๆ เหมือนต้องทำความเข้าใจสองรอบนะคะ เขาบอกว่าถ้าจุ่ม เอฟ อี ซึ่ง เอฟ อี อาจจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ เพราะโจทย์ไม่ได้บอกว่าอิเล็กโทรไลต์คือคู่ของมันคืออะไร นึกออกใช่ไหมคะ เราก็ต้องถือว่ามันมีโอกาสเป็นได้ทั้ง ของปริยาที่หนึ่งแล้วก็ปริยาที่อะไรคะที่สาม นะคะ ลงใน เอส เอ็น สองบวก เอส เอ็น สองบวกที่จุ่มแสดงว่าทำหน้าที่เป็นสารละลาย ก็คือสมการที่สอง นักเรียนจะเห็นว่าสมการนี้มันมีค่า อี ศูนย์ อยู่เท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถ้าตัวโลหะตัวนี้นะคะเป็นสมการนี้จะเกิดได้จริงไม่จริง เพราะค่ามันต่ำกว่า แต่ถ้าเป็นตัวข้างบนเกิดได้ไหมคะ เกิดไม่ได้ เมื่อมีตัวหนึ่งไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด ข้อนี้จึงผิด เข้าใจใช่ไหมคะ ข้อนี้จึงผิดนะคะ ต่อไป ข้อสองค่ะ เขาบอกว่าจุ่ม เอฟ อี ลงไปใน เอส เอ็น สี่บวก คิดเหมือนเดิม เอส เอ็น สี่บวก คือสมการนี้ถูกไหม ซึ่งนักเรียนจะจุ่ม Fe ไม่ว่าจะสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สามค่ามันทำไมกว่าอยู่แล้วน้อยกว่านั่นหมายความว่าเกิดได้ทุกกรณีหมายความว่าข้อนี้ถูกเข้าใจใช่ไหมคะเกิดได้ ต่อไปค่ะข้อสามจุ่ม เอส เอ็น ลงไปในอะไรคะ Fe สองบวก เอส เอ็น คือสมการนี้ถูกไหมจุ่มลงไปใน Fe สองบวกคือสมการนี้ถูกไหมคะเพราะนั้นสองสมการนี้เป็นไงคะ อันนี้ค่ามากอันนี้ค่าน้อยแสดงว่าเกิดได้จริง เห็นไหมคะหลักการดูง่ายๆนะคะแต่ถ้าจุ่ม เอส เอ็น ลงไปใน Fe สามบวกสองสมการนี้เป็นไงคะอันนี้จะกลายเป็นค่ามากอันนี้จะกลายเป็นค่าน้อยแบบนี้เกิดได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็เลยเป็นข้อห้าก็คือหนึ่งกับสี่ไม่เกิดรีดอกทันไหมคะอันนี้ก็จะเป็นการพิจารณานะคะว่าใครเกิดใครไม่เกิดจากค่า อี ศูนย์ ซึ่งบอกไปแล้วเรื่องประโยชน์ใช่ไหมคะว่าใช้ดูยังไงนะคะ ต่อไปนะคะมาดูที่คำถามในข้อที่สองเด็กๆจะเห็นว่าโจทย์เรื่องนี้ค่อนข้างจะยาวเพราะมันต้องมีการกำหนดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ให้นักเรียนดูพิจารณาข้อมูลที่เขาให้นะมันจะมีตัวคล้ายๆกันเหมือนเอามาหลอกเราอะนะคะสมการนี้ก็มี เอช จี เห็นไหมคะสมการนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูดีๆว่าสมการที่เราจะใช้อยู่ไหน อ่ะค่าศักย์ไฟฟ้าของปฏิกิริยานี้นะคะให้สมการรีดอกมาสิ่งที่เด็กต้องทำคือหาคู่เพิ่มกับคู่ลดนะคะ เอช จี สองบวกกับ เอช จี สองประจุสองบวกเลขออกซิเดชันลดแสดงว่าอยู่ที่ แคโทด ส่วน เอส เอ็น สองบวกไป เอส เอ็น สี่บวกเพิ่มอยู่ที่แอโนดจากการหาค่า อี ศูนย์ เซลล์เมื่อเช้านี้ครูปาบอกสูตรไปแล้วใช่ปะเราหาจากอะไรคะ อี ศูนย์ แคโทดลบ อี ศูนย์ แอโนดดังนั้นเด็กๆก็ต้องมาพิจารณาแคโทดของเราต้องมีใครคะ เอช จี สองบวกกับ เอช จี สองประจุสองบวกนั่นหมายความว่าอยู่ในสมการไหน สมการที่หนึ่งซึ่งมีค่าเท่ากับบวก ศูนย์จุดเก้าสอง ถ้าดูไม่ดีไปแทนค่าในสมการนี้ก็ทำไมเลยผิดนะคะส่วน เอส เอ็น ก็คือสมการนี้ถูกไหมมีค่าเท่าไหร่คะ บวก ศูนย์จุดหนึ่งสาม หา อี ศูนย์ เซลล์ได้ยัง ได้แล้วก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะคะคำตอบก็คือข้อสองผ่านนะคะ นะต่อไปค่ะเรามาดูข้อสามกับข้อสี่นี่อาจจะบอกว่าโอ้โหครูเขาเขียนอะไรวะเนี่ยเยอะไปหมดนะคะมันคือวิธีการคิดนักเรียนมาดูนะคะในข้อนี้จะมีวิธีการคิดได้สองแบบครูปาบอกไปแล้วแบบที่หนึ่งคือค่อยๆคคิดทีละ step กับแบบที่สองคือการรวมแผนภาพเซลล์อ่ะเรามาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้คือวิธีรวมแผนภาพเซลล์ ภาพแรกเขาบอกว่ามี A สอง A ขอโทษค่ะ สอง เอ แอล ธรรมยากับ สาม เอ็กซ์ สองบวก ได้เป็น สอง เอ แอล สามบวกกับ สาม เอ็กซ์ ใช่ปะดังนั้นถ้าครูปาหาคู่เพิ่มลดครูจะรู้ว่าคู่ เอ แอล มันทำไมเพิ่ม เพราะนั้นเวลาครูปาเขียนแผนภาพเซลล์ครูปาจะต้องเขียนจากใครก่อน เอ แอล แล้วค่อยมาเป็นอะไรคะ X ทันใช่ปะส่วนอันล่างปฏิกิริยาด้านล่างสมการที่สอง x บวกกับ y ประจุอะไรคะสองบวกได้เป็น x สองบวกกับ y คู่ x มันเพิ่ม นั่นหมายความว่าแผนภาพเซลล์นี้ครูปาต้องเขียนใครก่อน x แล้วค่อยตามด้วย y ถูกไหมคะ แต่ละเซลล์มีค่าศักย์ไฟฟ้ามาให้แล้วใช่ไหม ทีนี้ถ้าครูปารวมแผนภาพเซลล์ครูจะรวมได้เลยถูกไม่ถูก เพราะว่าตอนนี้ตัวร่วมคือ x มันอยู่ซ้ายขวาทำไมกันแล้ว ตัดกัน เมื่อตัดกันครูปาก็จะเหลือใครคะ เอ แอล ต่อกับใครคะ y ซึ่งหาได้เลยใช่ปะว่า อี ศูนย์ ของเซลล์นี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ โดยการเอาสองตัวนี้มาทำไมกันนักเรียน บวกกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดอะไรคะ ห้าเก้า เป็นคำตอบก็คือข้อ สอง ทันไหมคะ แต่ถ้านักเรียนไม่คิดโดยวิธีการรวมแผนภาพเซลล์ แต่ค่อยๆหาทีละตัว เราต้องทำยังไงคะ มาดูด้านบน สมการด้านบนตัวที่เรารู้คือ เอ แอล เพราะว่าข้อมูลมีใครบอกมาแล้ว เอ แอล ใช่ปะบอก เอ แอล มาแล้วว่ามีค่าลบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ส่วน x เป็นตัวที่เราต้องทำไมเอง หาเอง จากข้อมูลค่ะ เราจะสามารถหา อี ศูนย์ ของ x ได้ จาก อี ศูนย์ เซลล์ก็คือ ศูนย์ จุดเท่าไหร่นักเรียน เก้าห้า เท่ากับ อี ศูนย์ ของ x ซึ่งเป็นแคโทดลบด้วย อี ศูนย์ ของ เอ แอล ก็คือลบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เด็กๆจะหา อี ศูนย์ x ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า ลบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ได้ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก นี่คือของ x ทันไหมคะ จากนั้นในสมการที่สอง เอา x มาต่อกับ y ครูรู้ x ครูจะหาใครได้ y ถูกไหม โดยการที่ อี ศูนย์ เซลล์โจทย์บอกมามีค่าบวก ศูนย์จุดหกสี่ y เป็นแคโทดจะหา x เป็นแอโนดแทนเลยลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก y ก็จะมีค่าเท่ากับเอา ศูนย์จุดหกสี่ ลบด้วย ศูนย์ จุดอะไรคะ เจ็ดหก คำตอบคือลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรคะ หนึ่งสอง ตอนนี้ได้ x กับได้อะไรแล้ว ได้ y ต่อไปถ้าเอา x มาต่อกับอะไรคะ ขอโทษค่ะ ถ้าเอา y มาต่อกับ เอ แอล คำถามใช่ปะ นักเรียนก็ได้ อี ศูนย์ ของ y เป็นแคโทดหามาแล้วได้ลบ ศูนย์ จุดอะไร หนึ่งสอง ของ เอ แอล คือลบ หนึ่ง จุดเท่าไหร่คะ เจ็ดหนึ่ง คำตอบก็คืออะไรเหมือนกัน หนึ่งจุดห้าเก้า แต่ต้องคิดกี่ครั้ง สาม ครั้ง แต่ถ้าคิดโดยวิธีการรวมแผนภาพเซลล์คิดแค่ครั้งเดียว โอเคไหมคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ เขาถามว่าจากข้อมูลที่เราทำมา x และ y ควรเป็นธาตุใด ก็หามาแล้วใช่ไม่ใช่ ว่า x มันมีค่าเท่าไหร่คะ อันนี้มันจะตอบคำถามได้ X เราหามามีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก ก็คือ แซด เอ็น แล้วก็ Y มีค่าเท่าไหร่คะ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มันก็คืออะไรคะ พี บี เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ สาม โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลข้อที่ห้า เด็กๆจะเห็นเนาะ ก็กำหนดค่า อี ศูนย์ มาอีกแล้ว โจทย์จะยาวนะคะ แล้วก็ถามว่าจากข้อมูลข้างต้นข้อใดถูกต้องนะคะ ข้อใดถูกต้อง เด็กๆจะเห็นว่าตัวด้านนี้นะคะ จะเป็นการบอกตัว reduce ใช่ไหม ตัว reduce ที่เก่งที่สุดค่าต้องน้อยที่สุดใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ เอ็น เอ ต้องเก่งกว่าใครคะ F ลบ ข้อแรกเลยทำไมลูก ผิด ข้อที่สองค่ะ เมื่อต่อครึ่งเซลล์นี้นะคะ กับครึ่งเซลล์ เอฟ อี คือครึ่งเซลล์นี้ พบว่าเข็มจะเบนไปทางขั้วเหล็ก เข็มต้องเบนไปตัวที่ อี ศูนย์ มาก เพราะฉะนั้นต้องเบนไปทางขั้วของใครคะ F ค่อยสอง ไม่ใช่เหล็ก ข้อที่สองก็เลยทำไมด้วย ผิด ข้อที่สามค่ะ บอกว่าเมื่อต่อครึ่งเซลล์ของทองแดง ทองแดงอยู่ไหน อยู่นี้ แล้วก็เข้ากับครึ่งเซลล์ของเหล็ก คือตัวนี้นะคะ พบว่าอะไรคะ ทองแดงจะเป็นแคโทด แล้วก็เหล็กจะเป็นแอโนด แล้วก็ขั้วเหล็กจะสึกกร่อน ถูกไหม ถูก เพราะว่าเหล็กมีค่า อี ศูนย์ ต่ำกว่าใครคะ ทองแดงนะคะ ใครต่ำกว่าคนนั้นจะเป็นคนผุใช่ไหมคะ งั้นข้อนี้ถูกต้องตอบข้อเลยลูก ข้อสาม ถ้าได้คำตอบที่ถูกข้อสี่กับข้อห้าก็อาจจะไม่ต้องคิดนะคะ หรือถ้าคิดก็จะเห็นว่าค่ามันไม่ได้เท่านี้นะคะ ไม่ได้เป็นคำตอบ ผ่านนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่ข้อที่หก ข้อที่หก นักเรียนเป็นตัวอย่างของข้อสอบแพท สมัยก่อนมันคือแพทสอง ตอนนี้ระบบของเราเปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมครูยังไม่ได้ค่อยศึกษานะ เพราะตอนนี้ลูกครูเพิ่งอยู่ปสอง เพราะระบบการเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศไทยเปลี่ยนทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นแต่หนูอะต้องศึกษาแล้ว เพราะปีหน้าจะสอบเป็นปีของหนูแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ ระบบมันจะเป็นอะไรคะ มี A level มีอะไรของของหนูเยอะแยะมากมายใช่ไหม แล้วก็ แกด แพด ก็จะเป็น T แกด T แพด อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนนะ หนูก็ต้องไปศึกษานะคะว่าคณะที่เราอยากเข้ามหาวิทยาลัยที่เราชื่นชอบเนี่ย มันต้องใช้คะแนนอะไรบ้างนะคะ ในการสอบเข้า อ่ะ เรามาดูนะคะ ข้อสอบเรื่องเนี้ยบอกเลย ต่อให้เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ไม่ยาก เพราะว่ามันเป็นแค่บวกลบ แต่มันแค่เยอะ เหมือนอาจจะต้องคิดหลาย หลาย หลายครั้ง แค่นั้นเอง แต่หลายครั้งก็คือแค่บวกลบนะคะ อ่ะ เรามาทำความเข้าใจ เขาบอกว่า อ่ะ มีอะไรคะ A นะคะ มี B แล้วก็มีอะไรคะ มี C เอามาต่อกันใช่ไหม แล้วก็มีค่าอะไรมาให้คะ อี ศูนย์ ของครึ่งปฏิกิริยามาให้ เขาให้เด็กๆหาค่าอะไรคะ อี ศูนย์ เซลล์ เพราะนั้นอันแรกคุณเอา เอฟ อี มาต่อกับ เอ็น ไอ ก็คืออันนี้ต่อกันใช่ปะ สองตัวนี้ต่อกัน เอ็น ไอ จะเป็นแคโทด เอฟ อี จะเป็นแอโนด รู้ได้ยังไง เพราะว่าถ้าเป็นเซลล์กัลวานิกเกิดได้เอง แคโทดต้องมาก แอโนดต้องน้อย คุณก็ใส่ให้ถูก ดังนั้นอันแรกคุณจะได้ ศูนย์จุดอะไรคะ หนึ่งเก้า อันที่สองคุณต่อระหว่าง พี บี กับอะไรคะ ซี แอล ก็คือคู่นี้ใช่ไหม ซี แอล จะเป็นแคโทด พี บี จะเป็นแอโนด แทนค่ามาคุณจะได้บวก หนึ่งจุดสี่เก้า ทันนะคะ คู่สุดท้ายค่ะ เอาซิงค์ต่อกับออกซิเจน คือคู่นี้เนาะ ออกซิเจนจะเป็นแคโทด และซิงค์จะเป็นแอโนด เด็กๆหาค่ามาจะได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะ ดังนั้นเซลล์เคมีไฟฟ้านะคะ ที่เกิดขึ้นได้เองก็คือสามารถเกิดได้ทั้งเซลล์ A B และ C เพราะค่าเป็นบวกหมดเลย และเรียงลำดับค่ะ ค่า อี ศูนย์ จากมากสุดไปน้อยสุดก็จะเป็น C แล้วก็มา B แล้วก็มา A เห็นไหมคะ ไม่ได้ถามว่าแต่ละตัวเป็นค่าเท่าไหร่ แต่ให้เรียงลำดับ นั่นหมายความว่าก็ต้องรู้ค่าอยู่ดี แม่นก็เรียงลำดับไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ผ่านนะ มาดูที่ข้อหก นะคะ เออขอโทษค่ะ ข้อเจ็ดถึงข้อเก้า ข้อสอบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสอบที่ครูปาชอบนะ เพราะว่าเหมือน ต้องคิดหลายครั้งนะคะ แต่ไม่ได้ยาก จุดแรกก็คือเวลานักเรียนดูรูปภาพเซลล์ นักเรียนต้องทราบ ว่า ใครเป็นแอโนด ใครเป็นแคโทด อันนี้ไม่ได้บอกลูกศร แต่บอกบวกกับอะไรมาแล้ว ลบ แสดงว่าภาพที่หนึ่ง มันเป็น H ห้อยสองกับ H บวก แสดงว่าอันนี้คือใคร สิ่งที่ต้องรู้ก่อน C ซึ่ง C จะเป็นตัวที่เขากำหนดมาแล้วว่ามีค่าเป็นศูนย์โวลต์ เอา C มาต่อใคร A คำถามคือหา A ได้ยัง เพราะว่าอันเนี้ยคือ E ศูนย์เซลล์ใช่ปะไม่ใช่ของ A นะ ที่จะผิดกันก็คือหลายคนบอกว่าตรงนี้คือของ A เลยไม่ใช่ อันนี้คือของเซลล์ ของเซลล์มีค่า ศูนย์จุดสามสี่ ในภาพ A เป็นแคโทดลบแอโนดคือ C เพราะฉะนั้นจะได้ A ก็คือบวก ศูนย์ จุดอะไรคะ สามสี่ คือไม่ได้ให้ ศูนย์จุดสามสี่ แต่ต้องมาคิดแบบนี้ ไม่ใช่เห็นค่าแล้วบอกว่าอันนี้คือ ศูนย์จุดสามสี่ โอเคนะคะ มาดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะ เอา A มาต่อกับใคร B มันต้องคิดเรียงด้วยใช่ปะ ภาพนี้เผอิญเราหาใครมาแล้ว A มาแล้ว เพราะฉะนั้นหา B ได้ยัง ได้แล้ว E ศูนย์เซลล์คืออะไรคะ ศูนย์จุดหก อะไรคะ หกสอง A หามาแล้วได้อะไร ศูนย์จุดสามสี่ หา B ได้หรือยัง แต่คราวนี้ A ต้องเป็นแคโทดและ B เป็นแอโนด หนูจะหา B ได้ติดลบ ศูนย์จุดสองแปด ทันนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้าย หนูเอา A มาต่อใคร C แน่นอนคราวนี้หนูหาใครได้ หา C ตอนนี้ A กลายเป็นอะไรแล้วลูก แอโนด และ C กลายเป็นแคโทด ดังนั้นจาก E ศูนย์เซลล์คุณต้องเอาของใครตั้ง เอา C ตั้ง แล้วค่อยลบของใคร ของ A จาก E ศูนย์เซลล์ก็คือ ศูนย์จุดอะไรคะ สี่หก หนูจะหาค่าของ C ได้บวก ศูนย์จุดแปดศูนย์ หาได้ครบแล้วนะ หาเสร็จ มาดูซิถามอะไร ข้อเจ็ด ถามว่าข้อใดสอดคล้องกับรูปภาพเซลล์นะคะ ก็อ่านมาเถอะ ก็จะรู้ว่ามีข้อที่สอดคล้องแค่ข้อเดียวก็คืออะไรคะ ข้อห้า ก็คือศักย์ของ C จะมากกว่าของใครคะ ของ B นะคะ ส่วนข้ออื่นไม่ถูกเลย อย่างข้อแรก B ต้องได้ลบศูนย์จุดอะไรคะ สองแปด ไม่ใช่ ศูนย์จุดสองแปด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อ่ะ หรืออย่างแผนภาพเซลล์รูปที่สาม A มันเป็นแอโนด ดังนั้นเวลาเขียน A ต้องอยู่ข้างหน้า C ต้องอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะ มันก็จะรู้เนาะ อ่ะ หรือว่าข้อสาม ศักย์ไฟฟ้าของ A มีค่ามากกว่าของ C ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อสี่ อ่ะ ครึ่งเซลล์ A เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเมื่อต่อครึ่งเซลล์ B ถ้านักเรียนไปดูภาพ A ต้องเกิดอะไรคะ reduction เพราะอยู่ที่แคโทด เข้าใจใช่ไหมอ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่แปด แผนภาพเซลล์ข้อใดสอดคล้องกับรูปภาพ ภาพมันมีสามภาพ นักเรียนก็ไปดู อันที่สอดคล้องจะมีข้อเดียวคือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ที่เอา C ต่อกับ A โดยที่ C เป็นแอโนดและ A เป็นแคโทดนะคะ ส่วนข้ออื่นไม่สอดคล้อง อันนี้ก็คือสลับกับภาพแรก ไม่ใช่นะคะ ภาพที่สองเขาเอาอะไรคะ นักเรียนดูภาพที่สอง ต้องเอาใครขึ้น เอา B ขึ้นแล้วค่อยเป็น A มีไหม เอา B แล้วเป็น A ไม่มี อันนี้เอา A แล้วมาเป็น B เห็นไหมคะ และภาพที่สามต้องเป็นใครคะ เป็น A กับ C แต่ต้องเอาใครขึ้น เอา A ขึ้นแล้วเป็น C มีไหมคะ A ขึ้นแล้วเป็น C ก็ไม่มี B C มันมากกว่า B ถูกไหม เพราะฉะนั้น C ไม่มีทางอยู่ด้านหน้า C ต้องอยู่ข้างหลังเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่ถูกก็มีแค่ภาพแรกภาพเดียว ข้อที่เก้าไม่ต้องเฉลยแล้ว เพราะทำไปแล้ว A B C มีค่าเป็นเท่าไหร่ จบนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ อ่ะ ข้อที่สิบครูปาก็ทำโดยวิธีการรวมแผนภาพเซลล์ นักเรียนจะเห็นว่าภาพแรกเป็น เอ็ม จี ต่อกับซิงค์ อันที่สองคือซิงค์ต่อกับชี หนูเห็นไหมคะ เพราะนั้นถ้าเกิดครูปาเอาสองอันนี้รวมกันครูปาจะตัดซิงค์ได้ใช่ปะครูปาจะได้ เอ็ม จี ต่อใครคะ ต่อกับชี ค่าที่ครูปาได้หาจากการนำสองตัวนี้มาบวกกัน จะได้ออกมาก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก บวก ศูนย์จุดเจ็ดหก สองจุดอะไรคะ สามหก เออขอโทษ สองจุดสามแปด นี้ไม่ใช่ของ เอ็ม จี แต่เป็นของใครคะ เอ็ม จี ต่อกับชี เพราะนั้นถ้าอยากจะหาของ เอ็ม จี ตัวเดียว ต้องคิดอีกรอบหนึ่ง ก็คือแทน C ด้วยอะไรคะ ศูนย์ แล้วค่อยหาอะไรคะ เอ็ม จี เพราะนั้น เอ็ม จี ค่าที่ได้จะติดลบ ส จุดสามแปด แค่นี้เอง คนที่ผิดก็คืองงไม่รู้ว่าอันนี้คือของเซลล์หรือของด้านเดียวครึ่งเดียว เข้าใจไหมคะ ถ้าเรียนอ่านแล้วเข้าใจก็จะไม่ผิด ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับชุดกิจกรรมที่สาม แบบละเอียดครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างของข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเด็กๆนะคะ ที่ครูปาฝากไว้ก็คือให้ไปทำหลังเรียน ทำเสร็จไม่ต้องรอครู เพราะให้เฉลยไปแล้ว ให้ทำเองก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำไมลูก เฉลย เฉลยเสร็จแล้วหนูก็คือบอกคะแนนครูปาวันพรุ่งนี้คาบแปดนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คาบแปดจะเคลียร์งานทุกอย่างส่ง คาบสองครูปาให้หนูไปอยู่ห้องสมุดนะคะ นะหัวหน้าฝากกล้องดูด้วยนะ พอดีครูมีนัดฉีดยาคุมพอดีนะคะ อ่ะ ที่ฉีดยาคุมไม่ได้เรื่องการป้องกันท้องนะ คือปาครูปาทำหมันแล้ว แต่ว่าครูปาเป็นช็อกโกแลตซีสต์ เป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์ถุงน้ำเจริญผิดที่นะ เป็นโรคฮอตฮิตในผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ให้ฮอร์โมนนะคะ ให้ยาคุมตลอดนะ ซึ่งจะให้เป็นแบบฉีดทุกสามเดือนนะคะ ไม่ได้ให้เป็นแบบกินนะ เพราะว่าเป็นการรักษาโรคนะคะ อ่ะ นักเรียนก็ไปทำอะไรให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ครูปาจะติดค้างเราแค่ขอคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนของชุดที่สามและบอกแนวข้อสอบนะคะที่จะสอบปลายภาคโอเคนะ ตารางสอบยังไม่ออกแต่ข้อสอบส่งวิชาการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเอ่อรอบนี้นะคะ พวกเราจะทำคะแนนได้ดีนะ เพราะว่าในฐานะของคนออก